สวัสดีค่ะพี่ๆขาวันนี้นะแอนจะพาชมเอเวอเรสต์ทั้ง 2 คันนี้นะคะ ด้านซ้ายเป็นรุ่นสปอร์ตและด้านขวาคือรุ่น Titanium Plus ค่ะพี่ๆค่ะซึ่งทั้ง 2 คันนี้จัดทรงเหมือนกันต่างกันตรงที่คันนี้นะคะ จะจัดทรงโหลด 2 นิ้ว ส่วนอีกคันนึงเนี่ยความสูงปกติแอนจะพามาเทียบนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่มี plan ในอนาคตอยู่นะคะ ว่าจะใช้รถทรงปกติ หรือว่าจัดทรงโหลด หรือจัดทรงยกดี คลิปนี้นะคะจะพามาชมเลยว่านี่คือความสูงที่แตกต่างกันนะคะ พี่ๆค่ะเดี๋ยวขอเริ่มจากคันที่จัดทรงโหลดก่อนเนาะทั้งสองคันนี้จัดทรงเป็นชุดสเกิร์ตวิกเตอร์ให้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าคันนี้จะเน้นเป็นสีดำเงาหมดทั้งคัน แล้วก็ตัวโลโก้มานะเขาจะมีขนาดใหญ่นะคะ สีเงินมาพร้อมไฟ LED ตรงกลางอะคริลิกเอเวอเรสต์บนฝากระโปรงหน้าเนี่ยแอนติดตั้งให้และไฮไลท์ก็คือทั้งสองคันนี้ wrap สติกเกอร์นะคะ สีเทา Nardo Grey ให้ทั้งสองคันเลยเป็นเกรดเพชรด้วยค่ะ คิวตัวเองได้นะคะ แล้วก็ลอกออกเนี่ยไม่ทำลายสีผิวเดิมของตัวรถเนาะชุดสเกิร์ตก็ใช้วิธีการตัดสติกเกอร์นะคะ แต่ง detail ตัวรถอีกเช่นเดียวกัน ชุดสเกิร์ตจะเว้นเว้าในส่วนของเซ็นเซอร์ และไฟตัดหมอกด้านหน้านะคะ เรดาร์ตรวจจับคนเดินถนน ระบบเบรกทุกอย่างสามารถใช้งานได้ปกติรวมถึงกล้อง 360 องศารอบคันด้วยค่ะ นี่คิ้วล้อนะคะ ขนาด 4 นิ้วเป็นแบบนูนทั้ง 2 คันติดไซส์คิ้วล้อเหมือนกัน ไฮไลท์ก็คือคันนี้เนี่ยเขาจะเปลี่ยนชุดโหลดนะคะ เป็นของ Pro Fender OEM ขนาด 2.5 ค่ะพี่ๆขาแบบนี้เลยโหลดลง 2 นิ้วนะ ก็จะทำให้ตัวรถเนี่ยเกาะถนนมากขึ้นนะคะพอเราเปลี่ยนโช้คเนาะรวมถึงชุดเบรก Brembo ลูกค้าเลือกเป็นสีเขียวมะนาวนะคะ 21Z นะคะ ตัวนี้จานเบรกก็เซาะร่องให้ของ Brembo แบบนี้เลยนะคะรัดด้วยยาง Toyota Open คันที่เป็นยาง All Terrain ซีรีส์ยางอยู่ที่ 275 55 ขนาด 20 นิ้วค่ะ ซึ่งอีกคันนึงนี่ก็เป็นยาง Toyota Open คันที่เหมือนกัน แต่ว่าเลือกเป็นยาง RT นะพี่ๆค่ะ แล้วก็เป็นดิสเบรกเดิมโรงงานนะคะ แบบนี้ล้อสีดำเงาความกว้างของล้อออฟเซ็ตล้อ รวมถึงซีรีส์ยางเนี่ยก็ขนาดเท่ากัน แต่นี่คือความสูงเดิมๆนะคะ คิ้วล้อก็โปร่งออกมาแบบนี้เหมือนกัน ด้านหน้านะตัวนี้ค่ะ เป็นสีดำเงา แต่ลูกค้าเขาเลือกแต่งชุดกระจังหน้านะคะให้มีกิมมิคมากขึ้น โดยการเลือกติดเป็นสติกเกอร์ สีสติกเกอร์พี่ๆ request ได้นะคะ แบบนี้เลยม้าเป็นสีทอง ตัวม้าของคันนี้จะมีขนาดที่เล็กกว่า แล้วก็ตัวไฟ LED ลูกค้า request เป็นสีส้มแบบนี้เลยนะคะ ด้านหน้าเหมือนกันตัดสีเหมือนกันค่ะพี่ๆขา อ่ะ ครอบไฟหน้าสีดำเงาชุดครอบรอบคันเนี่ยมีให้เหมือนกัน และที่สำคัญทั้งสองคันนี้ wrap สติกเกอร์ครึ่งคันเหมือนกันเป็น two-tone นะคะ ก็คือเป็นสีดำเงาครึ่งคัน แล้วก็ สีเทา Nardo Grey ครึ่งคันด้วยนะคะ คิ้วกันสาดติดตั้งให้แบบนี้เลยนะคะ พี่ๆขา เผื่อเป็นแนวทางในการแต่งรถเนาะเพราะว่าไม่ว่าพี่ๆจะเลือกรถเป็นรุ่นอะไรก็ตามสามารถจัดทรงได้แบบนี้ทั้งสองรุ่นเลยนะคะ มาชมด้านท้ายกัน นี่คือคาดท้ายเอเวอเรสต์นะคะ แบบมีไฟมาพร้อมคาดท้ายคายเย็นด้านบน ติดตั้งเหมือนกันทั้งสองรุ่นเลยนะคะพี่ๆค่ะเป็นสีดำเงา อะคริลิกสปอร์ตมีมาให้นะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ ก็เป็นชุดสเกิร์ตวิกเตอร์นะคะ แบบนี้ part งานแท้จะต้องมีเพจวิกเตอร์ติดมาให้ที่ชุดชิ้นงานแบบนี้ด้วย ส่วนตัวท่อคู่เนี่ย ลูกค้าเลือกเป็นสีโครเมียมนะคะ ชุดสเกิร์ตเดิมมาเป็นสีดำเงาทั้งชิ้นนะใช้วิธีการตัดสติกเกอร์แต่งนะคะ ให้มี detail ให้ดูสวยงามมากขึ้นและไฮไลท์ ลูกค้าเลือกติดตั้งเพิ่มเป็นชุดท่อ HKS นะคะ เสียงก็จะทุ้มขึ้น อันนี้เราเปลี่ยนยกชุด เปลี่ยนชิ้นนะคะ พี่ๆขาไม่ได้เปลี่ยนแค่ตัวปลายท่อนะ เปลี่ยนทั้งชุดนะคะ พี่ๆท่านไหนนะคะที่มองหารถยนต์ฟอร์ดใช้งานอยู่ตอนนี้เนี่ยก็สามารถสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมกับแอนได้เลยที่เบอร์ 098-539-9665 หรือ add ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ID Line @fordprodee นะคะ ไม่ว่าจะเลือกรุ่นไหนดูรถเป็นรุ่นไหน Ranger หรือ Everest ก็ได้ทุกรุ่นเลยนะคะ วันนี้มีบริการมีโปรโมชั่นนะคะ บริการจัดไฟแนนซ์และส่งมอบรถถึงที่ด้วยนะคะ ก็อย่าลืมเนาะแอนอยู่ฟอร์ดออโต้แกลเลอรี่สาขาปทุมธานี แล้วพบกันนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วย เวลาที่แอนมีชุดแต่งอื่นๆนะคะแอนจะพามาชม ไม่ขาดไม่หาย รับรองว่าลูกค้าที่กดติดตามนะ จะได้รับรายละเอียดข้อมูลนะคะ หรือว่าแนวทางการแต่งรถหล่อๆแบบนี้ก่อนใครแน่นอน แล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย